สวัสดีครับ ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Windows Book Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Portal นะครับไปเริ่มกันเลย โอ้ อันนี้คือ Easy นะ เน่ เราจะมา เอ้ย อันนี้กันเน่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ คลิก คลิกซ้ายอ่ะ เป็นสี เป็น Portal สีฟ้า คลิกขวา เป็น Portal สีส้ม อ้าว ไม่สามารถทำไปเฮ้ย เกมมันเป็นบั๊ก ชม ตื้อดิ วืบแล้วก็ลงไป เดี๋ยวเดี๋ยวเกม เกมมันมันบั๊ก อ่าเออ เออเขาก็ทำดีนะ โอเค ไม่ได้ โถ อึ๊บ ไม่ได้ ท่านผู้ชมมันไม่ได้ อ๋ออยู่นู้น เกมนี้นี่ เหมือนอันนี้จะจะเกมนี้น่าจะเฉพาะในคอมนะโอ้ โอ้ ว้าว เกมอย่างแรกครับผู้ชม นี่ขนาดคอม อาร์ ที เอ็กซ์ นะเฮ้ย มันต้องไต่สักที่หนึ่ง ตีมันไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน ขอดูสักที่หนึ่งหน่อยดิ นั่นแหละตรงเนี้ยไม่โดนเนี่ย อ่ะ แต่บล็อกอะโดนได้ ไม่โดนล่ะ เนี่ยมันโดนนะ โอ้ โอ้ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย อะ อะไรเนี่ย ว่าให้ลงข้างล่าง โอ้ อะไรเนี่ย ถามหน่อย <laughs> ถ้าดูนะผมนะเนี่ย เฮ้ย อ่า ตรงนี้เออ ผมจะลองเปลี่ยนอีกทางหนึ่งเชิญ อ่ะสมมติถ้าผมลองเอ่อเจ้าพวก ดูสิ ปรับตรง นี้ ว้าวว้าว แม่เจิด ผมต้องไปตรงอีกทางหนึ่งนี่บ่า นี่ เอ๊ะเมื่อกี้มันเห็นอะไรเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะคืออยู่ไหนเอ๊ะมาดิมาดิมาดิ ช่วงมันนี้หน้าตาเลยนะ เอ้ยคุณทำอะไรคุณทำอะไร อืม นี่ ตรงนี้ดู โอ้ก็ <laughs> คลิปนี้ก็น่าจะ ไม่มีอะไรมากนะสำหรับใครที่นะอยากรู้ก็อยากรู้เพิ่มเติมก็ได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แมปด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับเพราะว่า เกมนี้เนี่ยนะ เป็นเกมแบบ มันเป็นเกมแบบจำลองอ่า Portal อะนะชมเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยชมเนี่ยประมาณเนี้ยนะชมเนี่ย อ่าเอ้ย นั่นน่ะ นี่ครับเราก็จะมา เออ ถึงเวลา คุณต้องตกลงไป ว้าว โอ้แม่ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ส่วนคลิปนี้ ขอ นะ ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเล่นไอ้นี่จบสักพักก็เลิกแล้วนะผู้ชม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย โอ้แมนอะไรเนี่ย โอเค <laughs> โอ้แมน ไปขึ้นไปดิ โอเคก็ คลิปนี้ก็ โอ้ย ไม่สิบยี่สิบก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย